คลองตรงนี้น้ำเต็มแล้วครับนี่ ตามที่เห็นครับมองไปนี่เต็มปุ๊บเลยครับผ่านไปแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับตามที่เห็นบนที่สูงใครจะคิดว่ามันมีน้ำนี่ครับมองไป เต็มนะครับพร้อมที่จะสวัสดีกันยามเย็นๆครับผมสวัสดีวันแม่นะครับวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่ครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นโดยประมาณครับพาทุกคนมาที่มาอัปเดตกันหน่อยนะครับโคกหนองนามินินะครับบนเนื้อที่เกือบจะสองไร่นะครับในงบประมาณ ห้าหมื่น บาทโดยทีมงาน ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยดวงดีแล้วก็ เสี่ยเษมรถขุดนะครับรถท่านผู้ใหญ่ขุดโดยพี่เกษมรถขุดท่านได้มาออกแบบแล้วก็มาบริหารจัดการให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นะครับตามที่เห็นเลยนะครับ หลังจากขุดผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์นะครับเริ่มขุดประมาณวันที่สี่นะครับเสร็จสิ้นวันที่ห้า ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เรามาดูกันมาติดตามกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการที่จะเติมเต็มน้ำหลายคนสงสัยครับเพราะว่าดูคลิปไม่จบแล้วได้แค่ถามถามท่านต้องดูให้จบครับเพราะว่าผมอธิบายละเอียดทุกคลิปนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ในการที่จะแบบเติมน้ำเข้าไปครับเติมน้ำอันนี้เป็นบ่อบนสุดเป็นคลองบนสุดนะครับเมื่อน้ำมันเต็มจากตรงนี้นะครับพี่เกษมบอกว่าถ้าในกรณีมันเต็มจากตรงนี้มันก็จะล้นไปครับเห็นไหมครับด้านนู้น แล้วก็น้ำเต็มก็ปริ่มบริเวณขอบพอดีครับอาจจะมีการพังบ้างนิดหน่อยนั่นคือเรื่องของธรรมชาติซึ่งจะต้องมีการปลูกพืชในการที่จะแบบการพังต่อไป เดินไปเรื่อยๆครับไปดูบริเวณคลองชั้นที่สองนะครับก่อนหน้านี้ผมจะปลูกกล้วยนะครับนี่ปลูกกล้วยไล่ไปเลย เต็มพื้นที่เป็นล็อกเป็นล็อกท่านก็สามารถที่จะมา จัดการมาสรรสร้างในสิ่งที่เรียกว่ามันแบบให้ต้นกล้วยยังคงอยู่นะครับแต่ว่า โคกหนองนามินินะครับก็จะเกิดขึ้นมาตามที่เห็นครับมาดูกันหน่อย อ่าตรงนี้ครับน้ำก็จะไหลมานะครับนี่ก็ยังคงเห็นบริเวณน้ำที่มันล้นแล้วก็ไหลมาอยู่นะครับซึมซึมมาอยู่เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแสงละน้ำก็ลดลงนะครับ คลองตรงนี้น้ำเต็มแล้วครับนี่ ตามที่เห็นครับมองไปนี่เต็มปุ๊บเลยครับผ่านไปแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับตามที่เห็นบนที่สูงใครจะคิดว่ามันมีน้ำนี่ครับมองไป เต็มนะครับพร้อมที่จะเลี้ยงปลาได้ละติดต่อน้องบอยพันปลานะครับน้องก็บอกว่าน่าจะมาได้ประมาณวันที่สิบแปดครับช่วงนี้คนเลี้ยงปลากันเยอะครับ สนใจก็ลองติดต่อไปดูนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นหลุมขนมครกครับไว้ในการที่จะเก็บน้ำแน่นอนครับว่าเมื่อเก็บน้ำความชื้นก็จะเกิดการกระจายไปโดยรอบตอนนี้ผมก็กำลังลงมะพร้าวลงกล้วยไปบริเวณรอบข้างด้านนี้ก็เช่นกันครับ ตรงนี้ก็เนี่ยครับ เหมือนกันเต็มแล้วนะครับน้ำมันก็จะขึ้นมาขึ้นระดับมาเรื่อยๆครับขึ้นระดับมาคงจะต้องรอดูครับว่า เมื่อมันขึ้นมาปุ๊บ มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับตอนนี้ผมลงมะพร้าวเห็นไหมครับมะพร้าวไล่ไปเรื่อยๆได้มาจากพี่ๆน้องๆครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ยังไม่ได้ขุด ท่อจริงๆมันควรที่จะวางท่อครับวางท่อจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นครับแต่วันนั้น ก็ทำแบบ รีบๆหน่อยก็เลยยังไม่ได้วางท่อนะครับเดี๋ยวคงจะต้องวางทีหลังไม่เป็นไรครับขอให้เราได้ขุดขึ้นมาก่อนนี่ครับ น้ำเริ่มที่จะแบบปริ่มมาแล้วพอน้ำมันปริ่มๆมาแบบนี้แน่นอนว่าความชื้นเห็นไหมครับมันก็จะเกิดการกระจายไปบริเวณรอบที่เราปลูกกล้วยที่เราปลูกมะพร้าว นะครับนี่ครับนี่คือสาเหตุที่เรียกว่าทำไมจะต้องขุดโค้งเว้าแบบนี้นะครับถ้าในกรณีที่เราขุดเป็นทางตรงอย่างเดียว ความชื้นก็จะไม่ได้เกิดการกระจายพื้นที่มันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับและที่สำคัญที่สุดมันจะไม่ได้เกิดศิลปะในเรื่องของการเกษตรเกษตรยุคใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแค่ สี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะครับรุ่นใหม่มันก็ต้องมีการที่จะแบบปรับเปลี่ยนไป ตามยุคตามสมัยตามความนิยมนะครับ และที่สำคัญที่สุดจุดเด่นของการทำเกษตรหรือว่าจุดหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการที่จะ มีพืชผลทางการการเกษตรได้เกิดขึ้นนี่ครับมาดูบ่อสุดท้ายครับ เกือบจะเต็มแล้วครับน่าจะจุได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของบ่อตามที่เห็นครับความลึกจะอยู่ที่ประมาณเมตร เมตรหกสิบเซนนะครับประมาณนั้น เป็นบ่อที่ไม่ลึกครับก็เหมือนกับคลองไม่ใช่คลองเป็นเหมือนกับหลุมขนมขนมครกในการเก็บน้ำนั่นแหละนะครับ ตามที่เห็นวันนั้นผมก็ได้มาลงกล้วยนะครับ ดินมันเป็นดินเหนียวครับก็ก็ลงได้นั่นแหละนะครับแล้วก็อย่างที่อธิบายไปว่าถ้าในกรณีที่เข้าสู่ช่วงที่เรียกว่ามันเป็นช่วงเข้าพรรษาเขาจะไม่ให้ปลูกกล้วยแต่ผมปลูกเลยครับไม่สนใจนะครับเพราะว่าในสมัยอดีตนะครับถ้าในกรณีที่เป็นช่วงเข้าพรรษาเนี่ยกล้วยมันจะไปออกปลีหรือออกเครือเนี่ยประมาณสักช่วงฤดูแล้งซึ่งช่วงนั้นจะเป็น ช่วงที่ไม่มีน้ำนะครับแล้วหวีมันก็จะลีบมันก็จะเล็กแต่เรามีระบบน้ำครับอย่างที่บอกเมื่อ สมัยปัจจุบันนะครับโลกมันได้เปลี่ยนแปลงไปเราก็จะต้องปรับนะครับในสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อเดิมๆให้มัน ทันก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะครับไม่เช่นนั้นแล้ว นกสื่อสารก็ยังคงทำงานอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้นกพิราบสื่อสาร แล้วปัจจุบันโลกเขาใช้ไลน์กันอยู่มันคงไม่ทันกินนะฮะมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับเป็นเป็นประมาณนี้ นะแล้วถ้าเกิดว่าหุงข้าวใช้หม้อดินอยู่โอ้โหในขณะที่เขาเสียบปลั๊กไฟฟ้าแล้วมันก็คงจะไม่ได้ครับมันก็ต้องนี่ครับปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างที่อธิบายไปครับน้ำเต็มเกิดความสมบูรณ์ตอนนี้ผมได้นำแหนแล้วก็ผักตบครับได้มาลงเดี๋ยวจะเลี้ยงปลาครับด้านนู้น เดี๋ยวก็คงจะต้องทำที่กั้นไม่ให้มันเกิดการขยายก็ต้องรอดูครับเห็นใน YouTube ส่วนใหญ่เขาจะใช้ พี วี ซี แต่สำหรับผมจะไม่ใช้ พี วี ซี นะครับเดี๋ยวจะใช้วัสดุจากธรรมชาติรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเย็นนี้พาทุกคนมาติดตามกันครับเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ครับน้ำเกือบจะเต็มแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับน้ำใสเลยครับไม่ได้ใช้สีไม่ได้อะไรเลยครับเป็นน้ำที่มันซึมมาจากด้านบนนะครับอืมเป็นแบบนี้เลย ประมาณว่าน้ำจากโซลาร์เซลล์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับ บ่อด้านบนนะครับที่เป็นคลองด้านบนมันเต็มมันก็จะล้นมาที่คลองนี้นะครับแล้วมันก็จะซึมซึมซึมแล้วก็ทะลุลงมาบริเวณนี้ การที่มันซึมนะครับอย่างที่บอกมันจะทำให้เกิดความชื้นบริเวณพื้นดินตรงนี้จะทำให้พืชสวยงามนะครับโอเคนะครับยามเย็นๆมาอัปเดตกันครับ สมบูรณ์มากเลยครับผมสวัสดียามเย็นทุกคนครับสวัสดีครับ